สวัสดีครับเพื่อนๆ เรากลับมาอีกครั้งใน Plant vs Zombie ใน part ที่ 90 แล้วนะครับ เรากลับมาอยู่กัน ในโหมด Adventure 2 นะครับ กับด่านในเลเวลที่ 8 ไปกันเลย ด่านในเลเวลที่ 8 นี้นะครับ มี Zombie หัวแอปโลมาด้วยครับ แต่ไม่มี Zombie อเมริกันฟุตบอลมา ส่วนตัวที่ล็อก ไว้ให้ก็จะมีแคมเบกเพานะครับ แล้วก็ทอนัทแล้วก็เชอรี่บอมครับ เพราะงั้นเราจัดเป็นตัวซันชลูมไปก่อนครับ แผนเดิมครับ พับชลูม ฟูมชลูม สแกชลูม แล้วก็เห็ดเมาครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง เราเอาเป็น ตัวอะไรดีครับ เพื่อนๆอยากเห็นตัวอะไร อยากเห็นผมใช้ตัวอะไรนะครับ คอมเมนต์มากันได้นะครับ จัดตัวกินสุสานไปก่อนครับ ไปเลยครับ เราใช้แผนเดิมครับ พาทิตย์ไปก่อนครับ แล้วก็ตามด้วยพับชลูม เราจะเน้นหนักไปที่พระอาทิตย์นะครับ อ้าว ลงผิดแถวครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ลงไปก่อนครับ เราต้องการเน้นพระอาทิตย์นะครับ ตอนนี้เราจะยังไม่ถอนก่อนนะครับ เราเน้นเป็นพระอาทิตย์ไปก่อน เอาไว้พระอาทิตย์เราเต็ม2แถวครับ ค่อยถอน Zombie ตัวแรกมาได้ถึงพับชลูมเลยทีเดียว ปกติแล้ว Zombie ตัวแรกจะมาไม่ถึงพับชลูมนะครับ ตอนนี้เน้นเก็บเป็นซันชลูมไปก่อนนะครับ ซันชลูมแถวที่2เริ่มมาแล้วครับ พับชลูมของเราก็ทำงานได้เรื่อยๆนะครับ จัดพับชลูมอีกครับ ตามด้วยซันชลูม ตอนนี้พระอาทิตย์เราเริ่มเหลือแล้วนะครับ จัดสแกชลูมอีกครับ Zombie ก็เริ่มออกมาเป็นคู่แล้วนะครับตอนนี้ มาแล้วครับ Zombie สวมกล้วย จัดไปครับ สแกชลูมไปก่อนครับ เราจะเน้นสแกชลูมให้เต็มแถวไปก่อนครับ พระอาทิตย์เหลือเราก็จัดเป็นฟูมชลูมไป สแกชลูมจัดไปครับ แล้วก็ฟูมชลูมครับ สแกชลูมเราเต็มแถวแล้วนะครับ ฟูมชลูมเราเหลือแค่2ตัว ตอนนี้เห็ดพระอาทิตย์เราเริ่มโตแล้วนะครับ เราจะให้เป็น พระอาทิตย์ลูกใหญ่นะครับ เราก็จะเปลี่ยนแถวหน้า เป็นแคมเบกเพาครับ ฟูมชลูมของเรา เต็มแล้วครับ ตอนนี้ Zombie หกควยเริ่มออกมาเรื่อยๆแล้วนะครับ จัดแคมเบกเพาไปอีกหนึ่งตัวครับ Zombie เวฟใหญ่เวฟแรกมาแล้วครับ แคมเบกเพาของเรา เริ่ม จะเต็มแล้วนะครับ เหลือแค่ตัวเดียว เวฟใหญ่เวฟแรกครับมาแล้วครับ ระหว่างนี้กินสุสานไปก่อนครับ มาแล้วครับ Zombie หัวแอปโล ลูกน้องเรียบร้อยไปแล้วครับ ลูกพี่ก็เรียบร้อยไปครับ จัดแคตเตอร์เพาไปอีกหนึ่งตัวครับ แล้วก็ตามด้วย วอลนะครับ เอาไว้กันแอปโลนะครับ ระหว่างนี้ก็กินสุสานไปด้วยครับ แถวนี้เราจะใส่เป็น วอลนัทนะครับ แต่วอลนัทรีชาร์จช้ามาก ไม่รู้ว่าจะใส่ได้ครบหรือเปล่านะครับ จัดทอนัทเป็นหนึ่งตัวครับ ระหว่างนี้ก็จะกินสุสานไปเรื่อยๆนะครับ Zombie เริ่มคืบคลานเข้ามาแล้วครับ ทอนัทของเรา ยังคูลดาวน์ไม่เสร็จนะครับ จัดไปหนึ่งตัวครับ ทอนัท ก่อนจะถึงเวฟที่2นะครับ ใกล้จะถึงแล้ว มาอีกแล้วครับ Zombie หัวโลมาก่อนเวฟ2ทอนัทว่าไงครับ เหลืออีกหนึ่งตัวนะครับทอนัท ตอนนี้ถึงเวฟใหญ่เวฟที่2แล้วครับ แล้วก็เป็นเวฟสุดท้ายของด่านนี้ ทอนัทเรายัง cooldown ยังไม่เสร็จนะครับ แต่เวฟที่2มาแล้ว เราก็ต้องจัดการด้วย ส่วนที่เหลือนะครับ ตอนนี้ Zombie มาไม่เท่าไหร่นะครับ จัด Cherry Bomb ไหมครับ เรียบร้อยไหมครับ Zombie อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จากนาย Peanut Gamers ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย